สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดปีวอก ประจำเดือนสิงหาคม 2567 หรือปี 2024 การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน คนที่เกิดปีวอกนะคะ เดือนนี้มีข่าวสารจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ มาบอกนะคะว่าปัญหาต่างๆของคนที่เกิดปีวอกนะคะ จะค่อยๆคลี่คลายออกไป รวมถึงทุกสิ่งทุกอย่างต้องใช้เวลานะคะอย่าพยายามทุ่มเทกับความเหน็ดเหนื่อยกับเรื่องของการทำงานที่มันมากจนเกินไป จะทำให้สุดท้ายแล้วเราจะไม่มีความสุขกับการใช้ชีวิตเลยนะคะ ฉะนั้นนะคะในเรื่องของนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรื่องของสิ่งที่เราเคารพบูชานะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะพระพุทธชินราช พระพุทธโสธรนะคะ หรือแม้แต่พ่อปู่พญานาคนะคะ หรือแม้แต่นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านที่ร้านนะคะ เราจะต้องใส่ใจท่านนะคะ แล้วก็ขอพรจากท่าน ท่านจะให้พรค่ะแล้วก็ทำให้คนที่เกิดปีวอกนะคะ มีเรื่องของความสำเร็จในทุกๆเรื่องนะคะ มันก็มีไพ่ความเหน็ดเหนื่อยบ้าง ไพ่ความกังวลใจ ไพ่มองโลกในแง่ลบ หรือในแง่ร้ายนะคะ ฉะนั้นนะคะ ก็ถือว่าท่านยังอยู่คุ้มครองอยู่ โดยเฉพาะคนปีวอกจะรู้สึกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังดูแลเราไหม กุศลที่เราทำไปเนี่ยยังคุ้มครองเราอยู่หรือเปล่า สิ่งนี้ถ้าคุณกำลังคิดอยู่ไพ่ขึ้นมาแล้วนะ ท่านยังอยู่กับเราอยู่ แล้วก็ยังคอยดูแลคนที่เกิดปีวอกยังช่วยเหลือนะยังช่วยพาคนที่เกิดปีวอกให้ข้ามน้ำให้ข้ามทะเลนะคะ หรือข้ามในเรื่องของปัญหาไปได้ค่ะ แต่มีบางอย่างที่ท่านนะคะยังไม่สามารถนะคะที่จะเข้ามาแก้ไขให้คุณได้ เพราะว่ามันมีเรื่องของวิบากกรรมนะ คนที่เกิดปีวอกนี่มีเจ้ากรรมนายเวรอยู่ประมาณ3คนนะคะ ซึ่งอาจจะเข้ามาสร้างปัญหาให้ในช่วงนี้ แล้วก็เป็นวิบากกรรมด้านการเงินด้วย รวมถึงเรื่องของสุขภาพ และก็เรื่องของความรักนะ ซึ่งเป็นสิ่งที่เป็นเรื่องของวิบากกรรมนะคะ ฉะนั้นคนที่เกิดปีวอกอาจจะต้องนะคะทำกุศลให้มากหน่อย คุณพ่อคุณแม่ต้องกตัญญูนะ รวมถึงต้องแบ่งเงินนะคะ ไปสร้างกุศล ไปช่วยเหลือบริจาคผ้าห่อศพโลงศพ หรือแม้แต่การบริจาคทรัพย์ไม่ต้องมากค่ะ ให้เน้นในเรื่องของการเงินก็คือเลข 13นะคะ ก็คือ 13 บาทนะคะ ใส่นะคะไปในถวายนะคะ หรือบริจาคในตู้บริจาคเงินต่างๆนะ ตามวัดก็ได้หรือตามโรงพยาบาลก็ได้นะคะ หรือใครที่มีปัจจัยมากนะ ก็ 130 บาทก็ได้นะ เน้นในจำนวนนี้นะคะ จะทำให้นะคะในเรื่องของวิบากกรรมนะคะ ในเรื่องของการเงินต่างๆนี่มันดีขึ้นสำหรับคนที่เกิดปีวอกนะคะ การทำงานในช่วงนี้นะคะ ก็ยังเป็นการทำงานที่เกิดโอกาสแน่นอนแหละ เพียงแต่ว่าอาจจะมีความล่าช้าเกิดขึ้นบ้างนะคะ แล้วก็อาจจะเหน็ดเหนื่อยมากสำหรับคนที่เกิดปีวอก อาจจะเป็นช่วงที่เราต้องตื่นแต่เช้านะ แล้วก็ทำงานดึกค่ะ แล้วก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของเอกสารที่เกี่ยวข้องกับเรื่องงานด้วยนะคะ ก็ถือว่าการทำงานนะคะ อาจจะมีปัญหาติดๆขัดๆเล็กน้อยนะคะ แต่มองโดยรวมแล้วนะคะ ยังไงงานก็ยังส่งผลในด้านดีแน่นอนนะคะ คนที่เกิดปีวอกอย่าไปกังวลใจมาก แล้วก็พยายามอย่าขี้บ่น อย่าคิดเยอะนะ ขอให้เน้นกับเรื่องของนะคะ การทำงานหรือว่าความรับผิดชอบที่เราได้รับ แล้วค่อยๆทำไป จะส่งผลในด้านดีแน่นอน เพราะว่าตำแหน่งผู้ใหญ่ยังให้โอกาสนะ ตำแหน่งเรื่องบริวารก็ยังเข้ามาสนับสนุนอยู่นะคะ อาจจะมีความกังวลใจบ้างแหละ หรือว่าต้องไปปรับกับลูกน้องบ้าง โดยเฉพาะลูกน้องที่เป็นผู้หญิงเนี่ย การสื่อสารการพูดคุยต่างๆนะ อาจจะต้องไปพูดคุยกันให้เข้าใจ ตำแหน่งของเพื่อนนะคะ ก็เป็นตำแหน่งที่อาจจะมีปัญหาบ้าง แต่ถือว่าเพื่อนยังให้การช่วยเหลือนะ แต่เรื่องของการทำงานในช่วงนี้นะคะ ให้ไปปรับนะ มองว่าการทำงานจะเกิดโอกาสแน่นอนค่ะส่วนเรื่องของการเงินนะคะ รายได้มาจากงานนะ ถือว่าการเงินนะคะ ยังไงก็เกิดโอกาสนะ เพียงแต่ว่าเดือนนี้มันจะมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งของตัวบ้าน ตำแหน่งของตัวร้าน หรือแม้ตำแหน่งเรื่องลูกเรื่องบริวารเนี่ยนะคะ อาจจะทำให้เกิดค่าใช้จ่ายบ้างนะคะ แล้วก็บางคนอยู่ในช่วงที่กำลังต่อประกัน กำลังต่อพรบด้วยนะ ก็ทำให้เรื่องของการเงินอาจจะเกิดค่าใช้จ่ายในช่วงนี้นะคะ ฉะนั้นอาจจะต้องแบบควบคุมเรื่องของการเงินนะคะ ให้ดีนะ รวมถึงนะคะ คนไหนที่ทำงานเป็นตัวกลางตัวแทน หรือว่าทำการค้าการขายเนี่ย การเงินอาจจะไม่ได้ตรงตามเป้าในช่วงนี้นะคะ ฉะนั้นยังต้องระวังเรื่องของการใช้จ่ายอยู่นะคะ แล้วก็ให้วางแผนให้ดีแล้วกันนะคะ มองว่าถ้าเราวางแผนดีๆนะคะ ปัญหามันยังแก้ไขได้แหละนะ เราก็ไปควบคุม ส่วนเรื่องของความรักนะคะ สำหรับคนโสดนะคะ มองว่า อิทธิพลของไพ่คนโสดนะคะ เข้ามาเคลื่อนไหวมากนะคะ แล้วก็อิทธิพลของไพ่ความรักนี่ก็ยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะคะ มันยังเกิดความไม่ลงตัวสำหรับคนโสด แต่ถือว่าจะมีคนเข้ามาขอเป็นเพื่อนนะ หรือเข้ามาขอพัฒนาค่ะ ก็เป็นเพื่อนกันไปก่อน ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเนี่ยนะ ก็เป็นคู่ที่เกี่ยวข้องกันด้วยเรื่องงานเรื่องธุรกิจนะ เพียงแต่ว่าเดือนนี้นะคะ เป็นเดือนที่อาจจะมีเรื่องของความรู้สึกเหนื่อยกับเรื่องของความรักนะคะ เรื่องของความระแวงสงสัยด้วยนะ เรื่องของความจู้จี้ขี้บ่นนะ เรื่องของความรักที่ไม่ได้ดั่งใจนะ แล้วก็เหนื่อยมากๆกับเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยนะคะ ฉะนั้นเดือนนี้อยากให้ไปปรับกัน แล้วก็ต้องหาเวลานะคะ ไปเที่ยวนะ หรือไปทำบุญร่วมกันในช่วงนี้นะคะ จะไม่เรื่องของความรักนะคะ มีเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพในช่วงนี้นะคะ ต้องระมัดระวังปัญหาที่เกี่ยวข้องกับโรคหวัดภูมิแพ้นะคะ แล้วก็อาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อ ปวดเหงือก ปวดฟัน ปวดแขน ปวดขา ปวดหัวเข่าค่ะ การทำงานของไตนะคะ กระเพาะปัสสาวะอาจจะอักเสบนะคะ รวมถึงน้ำเหลืองไม่ค่อยดีนะคะ ผิวหนังเป็นผื่นคันแพ้อักเสบ นะคะ แล้วก็ช่องท้องกระเพาะอาหารด้วย อาหารเป็นพิษ ท้องอืด ท้องเฟ้อค่ะ อาหารไม่ย่อยอย่างเงี้ยนะ อาจจะเกิดขึ้นนะคะ รวมถึงนะคะปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสายตาค่ะ แต่มองว่าเดือนนี้นะคะยังมีอิทธิพลของไพ่คุณหมออยู่นะคะ ถ้ามีปัญหาสุขภาพอะไรก็จะเจอคุณหมอเก่งๆนะคะ เข้ามาดูแลในช่วงเดือนนี้นะคะ แล้วก็เป็นเดือนที่เราต้องไปตรวจสุขภาพด้วย แล้วก็หาเวลาไปทำบุญค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคนที่เกิดในแต่ละวันนี้เป็นอย่างไร คนที่เกิดปีวอกวันอาทิตย์นะคะ ถือว่าการทำงานส่งผลในด้านดี การทำงานต้องใช้เวลา คนไหนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเหลวอะน้ำต่างๆ หรือทำประมงนะ หรือทำสวนอาหารนะคะ หรือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับน้ำนะ นี่ถือว่าจะทำให้เกิดโอกาสมากๆ การเงินนี่รายได้ดีเลย มีโอกาสที่จะมีทรัพย์การเงินนะคะ หรือมีรายได้ทางไกลค่ะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีดวงที่จะพบรักกับคนที่เป็นคู่กันนะ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วเป็นความรักที่ดี เดือนนี้ต้องหาเวลาไปทำกุศล หรือว่าหาเวลาไปเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะ จะทำให้เรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ดีมากยิ่งขึ้น คนที่เกิดนะคะในช่วงวันจันทร์ ถือว่าการทำงานส่งผลดี โดยเฉพาะบางคนเนี่ยกำลังจะเปิดกิจการ หรือมีธุรกิจเป็นของตัวเอง หรือบางคนทำงานที่บ้านนะคะ นี้มองว่าเกิดโอกาสนะคะ แล้วก็เรื่องของคนที่ทำงานประจำนะงานก็ยังส่งผลในด้านดีแน่นอนค่ะ อาจจะเป็นเดือนที่มีการขึ้นบ้านใหม่ขึ้นร้านใหม่นะคะ หรือเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของงานมงคลต่างๆด้วย การเงินนี่รายได้ดีค่ะ ส่วนเรื่องของความรักนะคะ คนโสดมีดวงที่จะพบรักที่ดี ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วเป็นความรักที่สดชื่นค่ะ คนที่เกิดในช่วงวันอังคาร เดือนนี้นะคะ ถือว่ายังไงก็มีเรื่องของโอกาสหรือการเริ่มต้นใหม่ๆเกิดขึ้นแน่นอน แต่อาจจะเกิดความล่าช้าบ้าง แล้วก็คนที่เกิดวันอังคารอย่ามองโลกในแง่ลบนะคะ เดือนนี้รู้สึกว่ามองโลกในแง่ร้ายทำให้ชีวิตไม่มีความสุขนะคะ แล้วก็ไม่มีความสดใส ฉันจะต้องมองโลกในแง่บวกๆหน่อยนึงนะ จะทำให้นะคะมีเรื่องของพละกำลังนะ หรือมีเรื่องของนะคะการทำงานที่ประสบความสำเร็จค่ะ ให้ระมัดระวังปัญหากับเพื่อน หรือว่าเพื่อนหรือผู้ใหญ่อาจจะสร้างปัญหาให้ในช่วงนี้ อาจจะเป็นเดือนที่มีคนเข้ามานะคะวิพากษ์วิจารณ์ คนที่เกิดวันอังคารบ้างขอให้อดทนแล้วกัน ส่วนการเงินรายได้ยังเข้ามา แต่ว่าค่าใช้จ่ายยังมาก แล้วก็ดวงห้ามค้ำประกันเด็ดขาดนะคะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดยังไม่เด่นนะคะ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ความรักก็จะมีความระแวงสงสัยหรือความหึงหวงกันนี่อยากให้ไปปรับนะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันพุธการทำงานนะคะยังต้องระวังค่ะ โดยเฉพาะนะคะการรับงานที่มากจนเกินไปนะแล้วทำไม่เสร็จตามกำหนดเนี่ยนะคะ อาจจะถูกวิพากษ์วิจารณ์หรือถูกตำหนิได้นะหรือคนไหนที่ทำงานเป็นเซลล์เป็นตัวกลางตัวแทนเนี่ยนะคะ การทำงานต่างๆนะยังต้องเต็มที่นิดนึงในช่วงนี้เพราะอาจจะมีปัญหาความ บกพร่องกับเรื่องงานด้วย แล้วก็ปัญหาความขัดแย้งด้านการเงินด้านผลประโยชน์นะคะ ซึ่งอาจจะเข้ามาในช่วงนี้ค่ะ ส่วนเรื่องของความรักนะคะ ก็ยังไม่เด่นนะ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักต้องไปปรับกันนะคะ สุขภาพร่างกายก็ต้องระวังค่ะ คนที่เกิดนะคะ ในช่วงวันพฤหัสบดี ถ้าทำงานนะคะที่เกี่ยวข้องนะกับงานโรงแรมนะคะ หรืองานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเป็นหมอ หมอฟันหมอกระดูกนะเป็นนักกายภาพบำบัดอย่างเงี้ยนะคะ หรือบางคนนี่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการขายเหล็ก หรืออุปกรณ์เครื่องมือการแพทย์อย่างเงี้ยนะคะอันนี้มองว่าเป็นธุรกิจที่ถูกโฉลกนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราทำงานประจำนะคะ ก็อาจจะมีปัญหากับเรื่องงานที่ต้องระวังบ้าง โดยเฉพาะการทำงานที่อาจจะเกิดความล่าช้าเอกสารที่อาจจะต้องแบบรอบคอบในช่วงนี้นะคะ เราอาจจะทำคนเดียวไม่ได้นะคะ อาจจะต้องหาเพื่อนนะคะ เข้ามาช่วยทำนะ หรือต้องประสานงานกับเพื่อนให้ดีนะ มองว่าเพื่อนยังให้การช่วยเหลือแน่นอนแหละนะ วันไหนที่ว่างงานอยู่นะคะก็มองว่าเป็นอิทธิพลของไพ่การว่างงานนั่นแหละนะคะเราก็ต้องรีบหางานค่ะถ้าหางานไม่ได้ก็ต้องให้เพื่อนนะคะช่วยหาให้นะก็จะมีข่าวดีกับเรื่องของการทำงานแน่นอนนะคะอาจจะเป็นช่วงเดือนที่เราไม่ได้มีปัญหากับเรื่องงานก็ได้แต่เราแบบลาพักร้อนนะคะ ลาไปงานเลี้ยงรุ่นลาไปงานสังสรรค์ลาไปงานวิวาห์ประมาณนี้นะคะนี่ก็ถือว่าไม่เสียหายค่ะส่วนเรื่องของการเงินนะคะก็ถือว่าเป็นเดือนที่ต้องพักฟื้นกับเรื่องของการเงินนะแต่ถ้ามีปัญหาอะไรก็จะมีคนเข้ามาช่วยส่วนเรื่องของความรักคนโสดนะคะก็มีดวงค่ะนะที่จะมีคนเข้ามาแต่เป็นได้แค่เพื่อนหรือแม้แต่คนที่เราคบหากันมานานเขาก็จะบอกว่าเป็นได้แค่เพื่อนกับเราในช่วงนี้ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยามองว่าความรักยังกลับมาปรับกันได้นะคะสุขภาพร่างกายอาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อหรืออยู่ในช่วงที่ต้องพักฟื้นนะคะก็มีโอกาสที่จะฟื้นฟูร่างกายได้ค่ะคนที่เกิดนะคะในช่วงวันศุกร์นะคะช่วงนี้การทำงานถือว่ามีความขยันค่อนข้างมากค่ะถือว่านะคะโอกาสกับเรื่องของการทำงานหน้าที่จะเข้ามาแต่ว่าอย่าใจร้อนต้องใจเย็นๆนะคะส่วนเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะถือว่ายังเป็นการเงินที่เกิดความมั่นคงอยู่แต่ว่ารายได้มันยังไม่ได้หวือหวาอะไรมากสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะฉะนั้นในเรื่องของการทำงานที่เรามีความขยันอยู่แล้วนะคะเราต้องไปคิดทบทวนละ ว่าทำงานนะเรามีความขยันนะเราเหน็ดเหนื่อยเหลือเกินแต่ทำไมการเงินของเราไม่ได้เท่านี้นะเราจะทำยังไงอ่ะให้เรื่องของการเงินของเรามันเพิ่มมากขึ้นนะทำงานที่มันเยอะแล้วก็ได้ผลตอบรับที่มันสมควรกับเรื่องของนะคะแรงงานที่เราเสียไปด้วยนะฉะนั้นอาจจะต้องมาคิดทบทวนตรงส่วนนี้ด้วยนะทำงานหนักงานเหนื่อยแต่เงินต้องเพิ่มนะแต่ถือว่าเดือนนี้มันก็ไม่ได้เสียหายอะไรก็ถือว่าเราอาจจะต้องแบบทำงานตรงส่วนนี้ไปก่อนแต่เราก็ต้องวางแผนนะกับเรื่องของงานกับการเงินนะคะให้มันเกิดอนาคตที่ดีด้วยนะคะส่วนเรื่องของความรักเนี่ยสำหรับคนโสดนะก็จะมีคนเข้ามานะคะคบหานะคะแต่ว่าเป็นความรักที่ยังพัฒนายากค่ะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาก็จะมีความหึงหวงกันนะอันนี้ให้ไปปรับ คนที่เกิดวันศุกร์อย่าขับรถเร็วนะคะไม่งั้นอาจจะมีเรื่องของอุบัติเหตุหรือการผ่าตัดเกิดขึ้น คนที่เกิดนะคะในช่วงวันเสาร์นะถือว่านะคะ การทำงานยังต้องระวังนะคะอาจจะมีปัญหากับเรื่องของการทำงานนะก็คือเป็นช่วงที่เราไม่ค่อยอยากทำงานเลยเหนื่อยมากนะอยากออกจากงานนะคะอยากเปลี่ยนงานตลอดเวลาจิตใจมันว้าวุ่นกุ้มใจอ่ะทำให้เรื่องของการทำงานต่างๆนี่นะคะก็อาจจะต้องแบบว่าใจเย็นนิดนึงนะคะบางคนที่ทำงานเช้ากับดึกนะคะทำให้รู้สึกเหนื่อยมากๆกับเรื่องของการทำงานหรือตำแหน่งที่เราได้รับก็ไม่ใช่ตำแหน่งที่เราแบบชอบอ่ะเราไม่ชอบทำเลยนะคะฉะนั้นน่ะต้องใจเย็นค่ะแล้วก็ต้องสร้างผลงานให้มากนะคะอย่าเลือกงานไม่ยากจนนะส่วนเรื่องของการเงินนะคะก็ ค่าใช้จ่ายเยอะค่ะ มีดวงที่จะถูกหลอกถูกโกงกับเรื่องของการเงินนะ อยากให้ควบคุมนิดนึง ส่วนเรื่องของความรักนี่ไม่เด่นเลยสำหรับคนโสด ถึงแม้ว่าจะมีคนเข้ามา แต่เขายังไม่ได้รักเราจริงนะคะ แล้วก็ถ้าเรามุมมองของเขาที่มีต่อเราเนี่ย เขาก็มองว่าเราเป็นคนที่รักคนอื่นยากนะคะ ฉะนั้นในเรื่องของความสัมพันธ์ที่คนโสดไม่ต้องรีบร้อนนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาก็เหมือนกัน ปัญหาในเรื่องของความรักอ่ะ ความหึงหวง ความระแวงสงสัยนะคะ ความจู้จี้ ความจับผิดนี่จะเยอะในช่วงนี้ อันนี้เราก็ต้องแบบ ใจเย็นอ่ะ พยายามปรับ บางทีนะคะ คนอื่นอาจจะไม่ได้ผิดปกติ ตัวเราเองอะนะคะ อาจจะมีเรื่องของความรู้สึกแย่ๆด้วย มันก็เลยไม่รู้จะไปลงที่ใครอะนะ มันก็เลยไปลงกับคนที่อยู่ใกล้ตัวนะคะ ฉะนั้นถ้าจะปรับปรุงอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ในโลกใบนี้นะ สิ่งแรกเลยต้องปรับปรุงจิตใจตัวเองก่อนนะคะ แล้วก็นะคะ ค่อยๆปรับตัวค่ะ จะทำให้ชีวิตของเรามีความสุขมากยิ่งขึ้นนะคะ คนไหนที่มีที่ดินนะคะ อันนี้ต้องกลับไปดูแลนิดนึงนะคะ หรือนะคะ คนไหนที่กำลังจะซื้อที่นะ ต้องไปดูด้วยตัวเอง ว่าที่ตรงส่วนเนี้ยเป็นที่ที่แบบ เป็นที่ใกล้ป่าช้าไหมนะ เป็นที่แบบว่าตาบอดหรือเปล่านะ หรือเป็นที่ที่แบบว่านะคะ ที่ทิ้งขยะไหมอะไรประมาณนี้นะคะ หรือถ้ากำลังจะซื้อที่นะ ต้องบอกเลยว่าที่ตรงนี้เจ้าที่แรงมากนะคะ ค่อนข้างที่จะใช้ประโยชน์ยากนิดนึงอะนะคะ ฉะนั้นต้องไปดูอะนะคะ นิดนึงค่ะ วันที่เป็นวันที่ดีนะคะ วันที่เป็นวันมงคล สามารถที่จะนำไปประกอบกิจการงานได้ในช่วงนี้นะคะ ก็คือค่ะ วันจันทร์ วันอังคาร วันศุกร์ และก็วันอาทิตย์ รวมถึงวันพุธด้วยค่ะ ส่วนวันที่ควรที่จะหลีกเลี่ยงในช่วงนี้นะคะ ก็คือวันเสาร์และก็วันพฤหัสบดีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ไพ่แสงสุขจะชี้นำว่าอย่างไร ไพ่แสงสุขก็บอกโอ้โหงานหนักงานเหนื่อยมากนะ คนปีวอกเครียดจัด เครียดจัดเลยในช่วงนี้ ความรับผิดชอบจะค่อนข้างมากในช่วงนี้ต้องเตรียมความพร้อมนิดนึง ต้องอดทนนะคะ บางทีไพ่แบบนี้มันเป็นไพ่ที่เหมือนกับว่า เข็นครกขึ้นภูเขาด้วยนะ เห็นไหม แต่เราเนี่ยนะคะจะเหนื่อยมากๆเลย ฉะนั้นอะไรที่มันนะคะ หนักเกินไปเหนื่อยเกินไปอย่าไปฝืนเนี่ยนะคะ บางทีไพ่แบบเนี้ย การทำงานจะใช้แต่เรี่ยวแรงไม่ได้นะ ใช้แต่เรี่ยวแรง ทำไปทำไปให้มันเสร็จ ทำไปทำไปให้มันจบ หนักเหนื่อยก็ใช้กำลัง หนักเหนื่อยก็ใช้แรงทำไปไม่ได้ละ เพราะจะทำให้เราเนี่ยนะคะเหนื่อยมากๆ แล้วก็ส่งผลกับเรื่องของความเครียดด้วย ฉะนั้นเรื่องงานอาจจะต้องใช้เรื่องของปัญญานะคะ หรือว่าศึกษาข้อมูลให้มาก มันจะทำให้งานของเราไม่หนักจนเกินไป แล้วก็ประสบความสำเร็จ ความเครียดกับเรื่องของการทำงาน อาจจะทำให้งานไม่ได้เติบโตเท่าไหร่ ฉะนั้นเวลาคิดเครียดเนี่ยอย่าไปทำอะไร ต้องใจเย็นๆนะคะ แล้ววางแผนให้ดี แล้วก็สัญญาการทำงานนะที่เกี่ยวข้องกับคุณสุภาพสตรีเนี่ยอยากจะให้ไปตรวจสอบ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ ถือว่ามีโอกาสที่จะมีการเงินเข้ามา แต่จะถูกเอาเปรียบด้านการเงินนะ แล้วก็ ปัญหาด้านความขัดแย้งด้านการเงินด้านผลประโยชน์จะเกิดขึ้น ปัญหาเรื่องลูกเรื่องบริวารด้วยทำให้เกิดค่าใช้จ่ายค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ คนที่เกิดปีวอกเนี่ยก็บางคนนี่เป็น single mom อะนะคะ ก็คือไม่ได้สนใจเรื่องของความรักแนวนี้ละ ฉันอยู่คนเดียวได้ ฉันอยู่ดูแลลูก ถ้าเป็นสถานการณ์แบบนี้ไม่เสียหายค่ะ แต่คนไหนที่นะคะกำลังคบใครสักคนหนึ่งนะคะ เราจะต้องเข้าทางแม่เขานะคะ แม่เขาต้องโอเคนะ ถึงจะคบกันได้ รวมถึงอาจจะไปรักคนที่มีลูกติด ฉะนั้นน่ะ การที่ไปรักคนที่มีลูกติด เรารักเขาคนเดียวไม่ได้ เราต้องรักลูกเขาด้วยนะ ฉะนั้นคนไหนที่อยากได้ใจเขาอ่ะ เราต้องไปเอาใจลูกเขาด้วยนะคะ จะทำให้เรื่องของความสัมพันธ์มีโอกาสสำหรับคนที่เกิดปีวอกอะนะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานี่ก็เป็นความรักที่ยังต้องปรับกัน เพราะต่างคนต่างก็เอาแต่ตัวเองอะนะคะ มันไม่เหมือนครอบครัวไง ก็คือคุณภรรยาก็อาจจะดูแลแต่ลูก คุณสามีก็อาจจะดูแลแต่ตัวเองนะคะทำให้เรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างสามีภรรยานี่มันอาจจะห่างเหินกันบ้าง แต่ต่างคนต่างแบบมีหน้าที่ของตัวเองไง ฉะนั้นเดี๋ยวนี้อาจจะต้องแบบหาเวลาค่ะ มาเติมความหวานให้กัน แล้วก็ใช้ชีวิตกันเป็นแบบครอบครัวช่วยเหลือกันน่ะ จะทำให้เรื่องของความรักดีขึ้น ส่วนในเรื่องของสุขภาพของคนที่เกิดปีวอกนะคะ ต้องดูแลนิดนึงนะคะ โดยเฉพาะปัญหาเรื่องของเหลวในร่างกาย ปัญหาโรคเก่าๆ โรคเครียดอาจจะกลับเข้ามาในช่วงนี้ค่ะ ปัญหาสุขภาพที่เคยหายไปแล้วนะคะ หรือว่ามันหายดีมาก่อนหน้านี้มันอาจจะกลับมานะทำให้เกิดในเรื่องของปัญหาสุขภาพเรื้อรังได้ในช่วงนี้นะ ฉะนั้นต้องดูแลตัวเองให้มากนิดนึง แล้วก็เป็นเดือนที่เราจะได้ยินข่าวคนเจ็บไข้ได้ป่วย ได้ยินข่าวการสูญเสียนะเกิดขึ้นด้วยนะ ฉะนั้นอาจจะต้องดูแลตัวเองด้วย แล้วก็ดูแลคนใกล้ชิดหรือคนในครอบครัวค่ะ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแล้วกดกระดิ่ง เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆ มีเรื่องกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไป วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ